ผมเห็นหนังสือชื่อนี้นะครับ อของคุณเนวิล ก็อดดาร์ดนะครับคุณเนวิล ก็อดดาร์ดเนี่ยก็เป็นเป็นครูทางด้านนี้เกือบร้อยปีแล้วนะฮะก็เขียนหนังสือเอาไว้ ผมก็ไปเจอหนังสือเล่มนี้แล้วก็มีคนนำมาพูดถึงกันเยอะแยะเลยนะครับ ก็เข้าไปอ่านดูสำหรับผมแล้วเนี่ยการฝึกฝนและก็การได้ไปอ่านหนังสือเหล่านี้ มันเป็นการยืนยันสิ่งที่เราได้เดินผ่านมานะครับ เหมือนกับว่า เรานั่งรถไปเที่ยว และเราไม่รู้จักสถานที่แห่งนั้น พอเราเห็นสถานที่แห่งนั้นเราก็เกิดความประทับใจ แต่เราไม่รู้ว่าไอ้ตรงนั้นมันสำคัญยังไง มันคืออะไรนะครับ เราอาจจะไปเที่ยวต่างประเทศอะไรประมาณนี้ แต่พอ ไปเจอเพื่อน เพื่อนก็บอกว่า เฮ้ย เธอผ่านวิหารตรงนี้ไหม เธอผ่านปราสาทตรงนี้ไหม เราก็นึกขึ้นได้พอเพื่อนบรรยายว่ารูปร่างมันเป็นแบบนั้นแบบนี้ เฮ้ย เรานั่งรถผ่านนี่ ใช่ไหมฮะ ประสบการณ์มันต่างกัน ถ้าสมมุติว่าคนที่ไม่ได้นั่งรถผ่านวิหารตรงนั้นนั้นแล้วเพื่อนมาบอกว่ามันมีวิหารมันมีปราสาทที่มีประวัติศาสตร์อะไรประมาณนี้ เราก็ผ่านเลยเลยไป เพราะว่าเราไม่เห็น เราก็ได้แต่รับฟังเพื่อน อืมมันน่าสนใจนะ แต่เราไม่สามารถที่จะมีประสบการณ์ร่วมกับประสบการณ์ที่เพื่อนเล่ากับประสบการณ์ที่เรามี นี่คือการใช้หนังสือให้มีประโยชน์สูงที่สุดนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเลิกอ่านหนังสือ แต่เวลาที่เราอ่านหนังสือเนี่ยนะเราติดนิสัยการอ่านหนังสือจากตอนที่อ่านหนังสือเตรียมสอบ มันก็จะมีคีย์มันก็จะมีวิธีการบางอย่างอยู่ในหนังสือเล่มนั้น แล้วพอเราอยู่ในห้องสอบเราจำได้ มันก็จะตอบถูก อย่างวิชาสังคม วิชาประวัติศาสตร์ มันเป็นวิชาที่เกี่ยวกับ ความจำ เด็กๆมาแข่งขันเรื่องความจำแล้วก็บอกว่าเด็กที่มีความจำเยอะนั้น มีความเป็นเลิศ มีความเป็นอัจฉริยะ เขาก็มีความเป็นอัจฉริยะจริงๆนะครับ แต่เป็นอัจฉริยะในเรื่องของความสามารถในการจดจำแต่ถ้าเราพูดถึงชีวิตที่มันจะดีขึ้น ชีวิตที่มันจะงอกงาม ชีวิตที่มันจะประสบความสำเร็จร่ำรวยเนี่ย มันต้องแปรรูป แปรรูปที่เราจดจำ ความรู้ที่เราจดจำ นำไปสู่การปฏิบัติการใช้ อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องเชื่อมโยงกับจิตใต้สำนึก คีย์สำคัญ สาม สิ่งที่ เออเราจะต้องรู้แล้วก็นำไปฝึกนำไปปฏิบัตินะครับ ท่านที่อยู่ในคอร์ส ท่านที่กำลังเรียนอยู่นะครับ ก็ จะได้สภาวะของการตื่นรู้แล้วก็นำไปปฏิบัติเพิ่มขึ้นนะครับ ท่านที่ยังไม่เคยเรียนไม่เคยฝึกนะครับ ก็รู้ไว้ว่ามันเป็นแบบนี้ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์กล่าวไว้ว่า จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ที่เราจัดลำดับมนุษย์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ประสบความสำเร็จ คือมนุษย์ที่เขาสามารถ นำคลื่นความถี่ที่เรียกว่าจินตนาการเนี่ย ให้มันไปแมทช์กับความต้องการได้นะครับคราวนี้ถ้าเราไม่ได้ฝึกฝนจิตมาเนี่ย เราก็จะบอกว่าอ๋อ มันมีแค่นี้เอง เราก็ไปฝึกจินตนาการ พอเราไปฝึกจินตนาการเราแยกไม่ออกระหว่างความคิดกับความรู้สึก จินตนาการของเราเป็นความคิดล้วนๆเป็นความคิดที่มันหยิบยืมมาจากอดีตแล้วดันเป็นอดีตที่แบบ เคยล้มเหลว เคยไม่ประสบความสำเร็จเรื่องนี้ แล้วมันก็มีความรู้สึกหนึ่งผลิตออกมาแล้วมันก็ดึงเอาความรู้สึกนั้นน่ะ มาปรุงแต่งความคิดอีกทีหนึ่งความคิดนั้นจึงเป็นความคิดที่มันถูกผลักดันด้วยความรู้สึกด้านลบเศร้าโศกเสียใจ อันนั้นล่ะคือจินตนาการอีกขั้วหนึ่ง เราตั้งสมมติฐานว่า ชีวิตของฉันต้องเป็นแบบนี้แน่นอนอันนี้คือจินตนาการแล้วแล้วเราก็นิยามตัวเองว่า เราจินตนาการไม่เป็น เป็นครับแต่คุณต้องฝึกจินตนาการด้านบวก เพราะจินตนาการด้านบวก มันต้องใช้ความรู้สึก และความรู้สึกที่ทรงพลังที่สุดก็คือความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากการเป็นของเรา มันมีเรื่องที่มันต้องฝึกถ้าตัวตนผมในอดีตมานั่งฟังไลฟ์เนี่ย แล้วผมก็โอ้โหมีความปราดเปรื่อง ปราดเปรื่องทางความคิดนะครับผมก็อาจจะบอกว่าโอ้มันมีแค่นี้เองเห็นมีอะไรเลย ฝึกจินตนาการใช่ไหมเหมือน สารคดีของคุณรอนดาเบิร์น อยากได้อะไรก็จินตนาการนึกเอานึกเอานึกเอาเนี่ยเขาทำได้แค่นั้น แต่รากของมันเนี่ยคุณจะต้องไปไปเรียนไปฝึกเบื้องหลังการจินตนาการนั้นมีอะไรอะไรที่เป็นความต้องการ และมันขัดแย้งกับจินตนาการชีวิตที่คุณกำลังเป็นอยู่ในทุกวันนี้ที่ขณะฟังผมไลฟ์เนี่ยคุณดูสิ่งรอบๆตัวเนี่ย เกิดจากจินตนาการของเราทั้งนั้น อันนี้เราพูดไม่ได้แล้วว่าเราจินตนาการไม่เป็น แต่พอเราไม่มีสติ เราไม่รู้ว่าตัวเองคิดอะไรอยู่ ไม่ต้องไปพูดถึงเลยว่าเรากำลังจินตนาการเรื่องอะไร คราวนี้ไอ้ตัวจินตนาการเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นปัญหาของมนุษย์ เพราะว่าจินตนาการมันเหมือนการ มันคือการนึกถึงอนาคต มีผู้ชายคนหนึ่ง เขาปรารถนาความร่ำรวยมากเลย นะครับผู้ชายคนนั้นก็คือตัวผมในอดีตผมนี่เบิ้ลสองเท่าจินตนาการถึงความยากจนแล้วก็พึงพอใจ ในความยากจนนั้น สอง ความต้องการ ที่จะร่ำรวยที่จะมี ชีวิตที่ที่ผาสุกเนี่ย ผมก็ปฏิเสธมันอีก เพราะผมเชื่อว่าเงินทองที่ได้มาเยอะๆจะทำให้จะทำให้ผมเป็นคนไม่ดี แต่ในขณะที่ผมกำลังปฏิเสธทั้งจินตนาการปฏิเสธทั้งความต้องการของตัวเองผมก็ได้เป็นคนที่มันไม่ค่อย work เท่าไหร่เรียบร้อยแล้ว เป็นมาตั้งนานแล้วแต่ไม่รู้ตัวเอง นั่นเป็นความเข้าใจผิดที่ซ้ำซ้อนสามระดับของผม ผมจึงบอกกับตัวเองว่าโชคดีมากเลยที่ผมแบบแหกกรงขังของชีวิตออกมาได้ สร้างกรงขึ้นมาเอง สร้างกรงขังขึ้นมาเอง แล้วจับตัวเองไปยัดอยู่ในกรงขัง รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนดี รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่เนี่ยแบบเนี้ยดีที่สุดแล้ว แล้วก็ ดูความร่ำรวย ดูชีวิตของมหาเศรษฐี แล้วก็บอกว่าชีวิตพวกเขาเนี่ยมันไม่มีความสุขเท่าผมหรอกเนี่ยมีเงินนิดๆหน่อยๆ แต่สิ่งที่ผมลืมมองไปเลยว่าคนรอบข้างผมนี่เดือดร้อนมากเลย เขาก็รู้สึกว่าโอ้โห เราเป็นคนที่เหมือนความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด พูดเก่งมาก ฉะฉานมาก แต่ผลลัพธ์ดูที่การใช้ชีวิตและผลิดอกออกผลมาเป็นรายได้ มันเกิดจากการใช้ชีวิตนั่นเงิน ถ้าคุณปรารถนาเพียงแต่เงินอย่างเดียว คุณไม่รู้คุณจะต้องใช้ชีวิตยังไงให้มันสอดคล้อง เงินก็ยังไม่มา เหมือนเราต้องการให้ดอกไม้ผลิบาน แต่เราไม่รดน้ำไม่พรวนดิน มันไม่ออกดอก มันก็เฉาตาย นี่คือชีวิตที่ผมเคยเผชิญการโอบกอดความยากจนนะครับ รักมากเลยความยากจนนะ